สวัสดีค่ะ ค่ะมื้อนี้เราสิเฮ็ดข้าวแต๋นข้าวก่ำค่ะ ค่ะเราเตรียมไว้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูหนึ่งกิโลกรัมค่ะ ค่ะก็เป็นข้าวสารขาวเนาะแล้วก็เราสิเอาไปล้างน้ำแล้วก็แช่น้ำไว้ค่ะ ค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นข้าวก่ำของเราเราเตรียมไว้หนึ่งร้อยกรัมค่ะเราก็สิเอาล้างน้ำซะก่อนแล้วก็สิมาแช่น้ำร้อนค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดการการล้างล้างก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะเราล้างน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะทั้งสองอย่างเนาะเราก็ใส่น้ำลงไปในข้าวเหนียวขาวเราค่ะ ค่ะให้ท่วมเนาะค่ะส่วนตัวนี้นี่เราจะเอาน้ำร้อนใส่ลงไปค่ะนี่น้ำร้อนต้มไว้แล้วเลยร้อนๆเลยค่ะ ค่ะประมาณนี้เนาะเสร็จแล้วเราก็ปิดไว้ค่ะ ปิดไว้เอ่อครึ่งชั่วโมงค่ะเดี๋ยวเราก็สิมาเทรวมกันค่ะ ค่ะผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงค่ะเราสิมาเอารวมกันค่ะ น้ำเขาก็ยังอุ่นๆอยู่นะคะเนาะค่ะเทลงไปเลยค่ะ ค่ะเราแช่ไว้ประมาณหก หกชั่วโมงค่ะ แล้วเราก็จะเอาลงไปนึ่งค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็นึ่งข้าวเนาะค่ะเนาะข้าวเราก็กำลังสุกค่ะ เราก็จะมาผสมเครื่องปรุงค่ะเครื่องปรุงของเรามื้อนี้เตรียมไว้มีน้ำแตงโมค่ะ ข้าวเราหนึ่งกิโลหนึ่งขีดเนาะค่ะเนาะน้ำแตงโมเราก็เตรียมไว้ประมาณอ่าสองร้อยยี่สิบค่ะ มิลลิลิตร เนาะค่ะแล้วก็น้ำมะพร้าวเราห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ อ่าน้ำตาลมะพร้าวค่ะประมาณสองช้อนโต๊ะประมาณหนึ่งก้อนนะคะ อ่านี่ก็งาค่ะประมาณสามช้อนโต๊ะ เกลือค่ะประมาณอ่าเครื่องช้อนชาเนาะค่ะเนาะค่ะก็สมาผสมกันเลยค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปได้นี่เนาะ อันผู้ใดมักสีก็แล้วแต่ค่ะใส่ข้าวเหนียวขาวเนาะอาจจะใส่เป็นสีธรรมชาติ สีดอกอัญชัน หรือว่าเป็นสีบลูเบอร์รี่ หรือว่าสิใส่สีแบบ อ่าสีปรุงอาหารก็ได้ค่ะ ค่ะขณะที่ข้าวเฮากำลังสิสุกเฮาก็ผสมตัวนี้ไว้ค่ะ ค่ะผู้ใดสิใส่เป็นงาดำก็ได้เนาะค่ะเนาะ งาขาวก็แซ่บคือกันค่ะ คนให้น้ำตาลละลายเข้าหากันค่ะ ข้าวเฮาสุกแล้วค่ะ สิใส่ค่ะ นี่แหละค่ะ ปริมาณที่เฮาผสมกันไว้ หนึ่งพัน กรัมกับ อ่า หนึ่งร้อยกรัมเนาะเนาะค่ะเนาะ หนึ่งกิโลกับหนึ่งขีดค่ะ ข้าวเหนียวดำเฮาหนึ่งขีดเนาะ ข้าวเหนียวขาวหนึ่งกิโล ออกมาเป็นสีประมาณนี้แหละค่ะ โอเคค่ะ ตัวนี้เราก็สิเทราดลงไปเลยค่ะ เราคนให้เข้ากันเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วก็ ปิดไว้ ปิดฝาไว้ ประมาณห้านาทีค่ะ ห้าถึงสิบนาทีเขาก็มาเบิ่งกันอีกเทื่อนึง แล้วก็เอาใส่แม่พิมพ์ค่ะ เราคนให้เขาเข้ากันดีๆค่ะ ส่วนที่เป็นก้อนๆก็ต้องให้เขาแตกออกจากกันเนาะค่ะเนาะ มันจั่งบ่เป็นก้อนแข็ง โอเค ปิดไว้ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันประมาณห้าถึงสิบนาทีเนาะ ค่ะ ตอนนี้เราก็สิมาเอาใส่แม่พิมพ์เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เราสิเฮ็ดเป็นจุ๋มจิ๋มค่ะ แม่พิมพ์เราได้มาสามแบบ แบบรูปหัวใจ แบบดอกไม้เนาะ แล้วก็แบบดาวค่ะ ค่ะ เราก็เตรียมน้ำไว้ ถ้าจุ่มเนาะค่ะเนาะ ทัพพีเราใส่น้ำก่อน ค่ะ นี่หน้าตา เขาเกาะกันแล้วค่ะ เขาขึ้นอืด ผ่านไปแล้วห้านาที อ่า คนจักหน่อยค่ะ ค่ะ เราก็จะเอาใส่ถาดเนาะค่ะเนาะ ตอนไป อ่า ตากแดด แล้วเราก็สิเอากระถาดนี้มาใส่เป็น ที่รองค่ะ ค่ะ ก็วางลงไปถาดของเขา ก็วางลงก็ดันออกค่ะ ค่ะ ได้แล้วสี่ตัวเราก็สิเฮ็ดไปจนว่าแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะเราก็เฮ็ดเป็นก้อนเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็สิตากเนาะค่ะเนาะ ตากสองแดดให้แห้งๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิมาทอดค่ะ นี่แหละค่ะ อ่าหนึ่งกิโลหนึ่งขีดที่ได้เนาะค่ะเนาะ แบบมินิของเราค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งตอนทอดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เราก็ตากแดดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้แห้งแล้วค่ะ เราก็สิมาทอดค่ะ ค่ะ ตั้งกระทะขึ้นเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำมันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ให้น้ำมันค่อนข้างร้อนเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็สิลงไปทอด ใส่ไฟปานกลางถึงร้อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็ได้รูปแบบหลายรูปแบบเนาะค่ะเนาะ รูปดาว รูปหัวใจ ค่ะ พอทอดเสร็จแล้วเราก็สิเคี่ยวน้ำตาลโรยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็สิมาทอดค่ะ ค่ะ ตั้งกระทะขึ้นเนาะค่ะเนาะ ให้น้ำมันร้อนๆ แล้วก็ใส่ลงไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ใส่ไฟอ่าปานกลางถึงร้อนค่ะ ค่ะ ให้น้ำมันร้อนก่อนจั่งถิ่มลงไปค่ะ ค่ะ เราใส่ตะแกรงตัวนี้ค่ะ อ่า วางไว้จั่งซี้ คลุมให้เขาลงไปเนาะค่ะเนาะ คันบ่มีก็กลับด้านเอาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวให้เขาฟูขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราก็สิเอาตะแกรงออกแล้วก็กลับด้านอีกเทื่อนึงค่ะ ค่ะ ตอนนี้เขาก็ฟูขึ้นมาแล้ว เราก็กลับด้านอีกเทื่อนึง แป๊บเดียวก็เอาขึ้นค่ะ เพราะว่าเขากรอบแล้วค่ะ เขาฟูขึ้นมาก็กาเอาค่ะ อย่าให้เขาถึงกับไหม้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นสีน้ำตาล อ่า ข้าวก่ำมันก็สิมองบ่เห็นเท่าใด แต่ว่าคันเป็นสีขาวก็สิมองเห็นได้ว่าเป็นสีเหลืองทองเนาะค่ะเนาะ ก็กลับด้านเอาแล้วก็แป๊บนึงก็เอาขึ้นได้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เอาขึ้นเลยค่ะ เอาชุดใหม่ลงไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะเราก็สิทอดไปจนว่าแล้วพุ่นล่ะค่ะ เดี๋ยวเราก็สิไปเคี่ยวน้ำตาลราดเนาะค่ะเนาะ ไปเราก็สิมาเฮ็ดน้ำราดเนาะค่ะเนาะ น้ำตาลราดเราก็เตรียมไว้ค่ะ มีน้ำอ้อยค่ะ น้ำตาลทรายขาวแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวค่ะเราสิรวมกันสามอย่างมื้อนี้เนาะ ค่ะเราก็สิใส่กะทิลงไปจักหน่อยค่ะ แล้วก็เกลือ แล้วก็ใบเตยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็น้ำใบเติมค่ะ เติมปริมาณที่สมควรเนาะค่ะเนาะค่ะ ตอนนี้เราตั้งกระทะขึ้นค่ะ เราสิเอาตัวนี้ลงไปคั่วก่อนค่ะ คั่วผสมกันค่ะ ปริมาณนี่แล้วแต่เอ่อ มักความหวาน เนาะค่ะเนาะ แล้วก็น้ำตาลนี่ก็ต้องใส่น้ำตาลอ้อยจักหน่อยค่ะสิได้แบบว่ามีรสชาติที่เป็นดั้งเดิม แล้วก็ เฮ็ดให้เอ่อ มีความ อ่า หวานปะแล่มขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ ค่ะหั้นผู้ลางคนบ่มักน้ำอ้อยก็บ่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ใส่แต่น้ำตาลมะพร้าว ก็แซ่บคือกันค่ะ หรือว่าบ่มีน้ำตาลทรายขาวก็ใส่แต่ตัวนี้ ก็ใส่ได้ค่ะเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตามดึกดำบรรพ์เขาเจ้าหั้นเขาเจ้าใส่ตัวนี้หลายเกินไปมันสิขมค่ะบ่ต้องใส่หลายเกินไปค่ะ ขณะนี้เรากำลังคั่วค่ะเราคั่วให้เกิดความหอมก่อนค่ะ ใส่ใบเตยลงไปนำค่ะ ค่ะก็ เอ่อไฟอ่อนถึงปานกลางค่ะ ให้เขามีความหอมแล้วเราจั่งเติมกะทิแล้วก็เติมน้ำเนาะค่ะเนาะ เอ่อหั้นบ่อยากคั่วก็ ก็ได้คือกันค่ะ แต่ว่าคั่วก็เฮ็ดให้เกิดความ ไหม้ไหม้ของน้ำตาลขึ้นมาค่ะ เกิดความหอมนั่นเองเนาะค่ะเนาะ เราจะคั่วไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะตอนนี้ก็มีกลิ่นหอมแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใส่น้ำ กะทิลงไปค่ะ หยดน้ำจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ค่ะ ใส่ไฟอ่อนค่ะ ค่ะเคี่ยวไฟอ่อนให้เขามีความเข้มข้นแล้วก็ใส่ได้แล้วค่ะ ค่ะพอเขาสุกแล้วเราก็สิตักใบเตยออกค่ะก่อนที่เราจะเอาไปราดเนาะค่ะเนาะ ค่ะถ้าเกิดว่าเราใส่น้ำหลายไปนิดนึงเราก็ เอาเพิ่มน้ำตาลได้ค่ะ ทำเขารู้สึกว่าเป็นแหลวๆเนาะค่ะเนาะ นี่ก็แหลวจักหน่อยเดี๋ยวเราสิ เคี่ยวไปจักหน่อยก่อนนั่นสังเกตมันว่ามันใส่ได้บ่หั้น ถ้ามันแหลวเกินไปเราก็สิอาจสิเพิ่มน้ำตาลมะพร้าวลงไปนำค่ะ ลงไปอีกค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็สิมาราดหน้าค่ะ ค่ะเราก็สิราดเป็นหน้าสมุนไพรนำเนาะค่ะเนาะเป็นหน้าน้ำตาลนำค่ะเราเตรียมไว้เป็นจานเนาะค่ะเนาะ วางไว้ตรงนี้ค่ะ น้ำตาลเราใส่ได้แล้วเราก็ตักขึ้นมาเลยค่ะ โรยโรยโรยเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นแบบ มินิเนาะนิดน้อยๆรูปหัวใจ ค่ะโรยลงไปปึ๊บ ค่ะ ค่ะ ได้แล้วหนึ่งอันเนาะค่ะเนาะ ค่ะหันบ่ใส่สมุนไพรกับ แต่หน้าน้ำตาลก็แซ่บแล้วค่ะ ว่าเราผสมหลายอย่างเนาะ ผู้ใดสิไปดัดแปลงใส่หน้าสมุนไพรเนาะค่ะเนาะสมุนไพรพวกนี้ก็ไปหาซื้อเอาเองเลยค่ะ มีหลายแบบมีลูกอัลมอนด์ลูกทานตะวันต่างๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปรับเฮ็ดขายเนาะค่ะเนาะ ตกแต่งหน้าหลายๆรูปแบบ ค่ะเราก็สิเฮ็ดสองหน้าค่ะมื้อนี้เฮ็ดหน้าแบบสมุนไพรกับหน้าธรรมดาเนาะค่ะเนาะ ค่ะเราก็สิเฮ็ดไปจนว่าแล้วพุ่นล่ะค่ะ ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ไอ้ข้าวหนมนางเล็กของเฮาเนาะค่ะเนาะข้าวแต๋น หน้าสมุนไพรแบบมินิแล้วก็ ทำสองหน้าแล้วก็แบบน้ำตาลเนาะค่ะเนาะอันผู้ใดอยากเติมสมุนไพรก็เติมลงไปนั่นเอง อันบ่อยากเติมก็ราดเฉพาะน้ำตาลข้างหน้าเขาเนี่ยเนาะค่ะเนาะค่ะเฮาก็ปรุงแต่งด้วยน้ำมะพร้าวเนาะค่ะเนาะมีมะพร้าวแล้วก็มีน้ำตาลสามชนิด แล้วก็ใบเตยเฮ็ดให้กลิ่นหอมเนาะค่ะเนาะ ค่ะจังใดก็ลองไปเฮ็ดมั่งค่ะสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะพ้อกันใหม่วิดีโอหน้าเนาะค่ะเนาะค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย